จับมือแล้ว
Role as Miss Universe. If for any reason
หนึ่งในสองคนนี้จะเป็นตัวแทนผู้หญิงทั่วโลกในฐานะ Miss Universe นะคะ หากผู้ชนะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้รองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทนค่ะ
Best of luck to both of you. You're both beautiful.
ขอให้แอนโทเนียโชคดีนะคะ
Okay.
โชคดีครับแอน
The new Miss Universe is
และ Miss Universe คนใหม่ได้แก่
Thailand Thailand
Oh my gosh.
Thailand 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 Thailand
Nicaragua! Congratulations, Nicaragua!
Miss Universe ได้แก่นิคารากัวค่ะ
Miss Universe คนที่ 72 ของโลกได้แก่นิการากัว เชนิส ปาลาซิอส นะครับผม
แอนโทเนียทำดีที่สุดแล้วนะทุกคนลองหนึ่ง Miss Universe นะครับ
เป็นคนแรกด้วยนะคะของนิคารากัวนะคะ
ถึงโมเมนต์นี้
2023
2 คนสุดท้ายบนเวทีการประกวดของนางงามจักรวาลคนล่าสุด
ยินดีกับนิการากัวด้วยครับ
นิการากัวประเทศในอเมริกากลาง
และแอนโทเนียก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ
ดีที่สุดแล้วครับ รองอันดับหนึ่ง
คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe ค่ะ
เป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทยนะครับ เราทำสุดความสามารถแล้วจริงๆ
นิคารากัวนะคะ เชนิส เป็นนักสื่อสารมวลชนวัย 23 ปีค่ะ เป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพจิตนะคะของผู้หญิง
แอนโทเนียของเราทำดีที่สุดแล้วครับทุกคน ส่งพลังใจให้แอนโทเนียกันต่อนะครับ เธอทำสุดความสามารถจริงๆครับ ภูมิใจในตัวแอนโทเนียมาก ดีมากๆแล้วทุกคน คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอนโทเนียของเรากันด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ
สุดยอด